นี่มีหัวละ เนี่ยมีหัว อ๋อนี่ก็มีนะครับ นี่ ก็มีนะ โอ้นี่ไง โอ้นี่ท่าทางจะหัวใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมน่าจะขนาดหัวน่าจะพอโอเคอยู่นะถ้าเทียบกับมือเราเนาะ โอ้ยาวมานี่นะ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ ต้นนี้อาจจะไม่ได้ เพราะว่า มันมีแมลงกินที่ มันมีแมลงกินที่โคนต้นนะเหมือนมีหนอนเจาะ สวัสดีครับ <coughs> เช้านี้เรามาสำรวจมันญี่ปุ่นกันนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับ กอนี้เป็นพันธุ์อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ยมันได้อายุ <coughs> ในการขุดแล้วแหละ เดี๋ยวลองแหวกดูที่โคนต้นเนาะ ว่ามันจะมีหัวหรือเปล่า มันได้อายุแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ว่างไม่มีเวลาขุด แต่ว่าไม่ใช่มืออาชีพอะเนาะปลูกแบบ มือสมัครเล่น นี่มีหัวเนาะ ปลูกมือสมัครเล่นแบบอยากทำเนาะเห็นเขาปลูกแล้วก็อยากปลูกมั่ง นี่เนาะเดี๋ยวดูใกล้ๆเนาะ อ่ะแหวกดูก่อน เดี๋ยวค่อยมาขุดวันหลัง เดี๋ยว เคลียร์งานว่างๆก่อนค่อยมาขุด แล้วเรามาดูกันว่าที่ปลูกไปทั้งหมดเนี่ย ประมาณ กี่ตารางวา ไม่เยอะประมาณ30ตารางวานะมั้ง20-30ตารางวา นี่มีหัวละ หัวน่าจะใหญ่อยู่นะครับเนี่ย โอ้น่าจะโตอยู่ มีหัวเนาะแต่อันนี้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ถ้าใคร ท่านใด มองแวบเดียวมืออาชีพมองแวบเดียวรู้ว่าพันธุ์อะไรก็ คอมเมนต์กันหน่อยนะครับบอกกันหน่อยนะครับผมจำไม่ได้ปลูกไว้ก็ไม่ได้ ไม่มีเวลามาปักป้าย ก็จำลักษณะใบลักษณะหัวไม่ได้นะว่า ต้นนี้พันธุ์อะไร พันธุ์อะไรอะเนาะก็มีเบเนฮารุกะ ม่วงโอกินาวา ส้มโอกินาวาที่ปลูกไว้ เดี๋ยวลองไปดูตรงจุดอื่นบ้างเนาะ เดี๋ยวลองเดิน ดูตรงจุดอื่นบ้างว่า บริเวณอื่นมันได้หรือเปล่า สังเกตจากโคนต้น แล้วก็ดูที่ว่ามันมีรอยแยกของดิน อันนี้เป็นโคนต้นไม่รู้ว่าเห็นชัดหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ จะดูรอยแยกของดินนะมันจะหัวมันจะดันดินขึ้นมา อันนี้ มีหรือเปล่า ต้นนี้น่าจะ ไม่มีมั้ง เดี๋ยวนะ มีครับมีนี่ไง ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวแม่ไป รดน้ำไปเมื่อวานเย็น เนี่ยมีหัว แต่ว่าจะได้หัวเล็กหัวใหญ่แค่ไหนเดี๋ยวต้องลอง ขุดดูนะครับ เนี่ยมีหัวเนาะ นี่ก็พันธุ์อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน ลองแหวกดูเนาะ อ๋อนี่ก็มีนะครับ นี่ก็มีนะ แต่หัวจะใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ จริงๆแล้วที่ผมดู ในคลิปวิดีโอใน YouTube นะครับ ที่ พี่ๆมืออาชีพเขาทำกันอ่ะเขาปลูกกันอ่ะ มันพวกนี้มักจะชอบ ดินร่วนดินร่วนดินปนทราย แต่ของเราเนี่ยเป็นดินเหนียว ของเราเนี่ยเป็นเชิงดิน เหนียวเนาะ มัน ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลผลิตดีเท่าเขาหรือเปล่า แต่เราก็มีใส่ปุ๋ยรดน้ำนะดูแลตามที่เขาสอน ดูตามคลิปวิดีโอที่เขาสอนมานั่นแหละ นี่เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับ ดูลองสุ่มดู ลองสุ่มนี่แหวะโอ้นี่ไง โอ้นี่ท่าทางจะหัวใหญ่ด้วยนะครับเนี่ย นี่เห็นไหมครับ ท่าทางจะหัวใหญ่ด้วย นี่นะโอ้ยใกล้จะขุดได้ละ ถ้าเราไม่รีบขุดนะในพี่ๆเขาสอนไว้นะ เนี่ยแหวกออกมา หัวใหญ่ด้วย อันนี้ถ้าจะหัวใหญ่นะครับเนี่ย ถ้าเราไม่รีบขุดเนี่ยปล่อยทิ้งไว้นานเกินไปอ่ะเห็นพี่ๆเขาบอกว่า มันจะเขาเรียกอะไรแมงมากินน่ะแมลงมากินหมดเลยครับ นี่อายุมันน่าจะได้แล้วแหละประมาณ3 เดือน3 เดือนกว่า ผมก็ไม่ได้จดไว้ด้วยว่าปลูกวันที่เท่าไหร่ เขียนป้ายปักไว้อะไรก็ไม่ได้ทำเลยเพราะอย่างที่บอกอะเนาะ เราไม่ใช่ เกษตรกรมืออาชีพ คือ เศรษฐกิจพอเพียงอะนะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ใช้เวลาว่างเห็นเขาทำอะไรน่าสนุกดีก็ลองทำดู ก็ลองปลูกดู เดี๋ยวลองดูอันนี้ดูอีกสักต้นหนึ่งนะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรหรือว่าตรงนี้ก็มันคนละแปลงแปลงห่างกันน่าจะเป็นคนละพันธุ์ เดี๋ยวลองดูว่าอันนี้มีหรือเปล่า บริเวณที่ห่างกันออกมา จะดูว่ามันมีไหม เดี๋ยวนะ มันน่าจะคุยยากเหมือนกัน อันนี้น่าจะเดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย อ๋อท่าทางจะมีนะ เดี๋ยว อุ้ย จะดูอีกสักต้นนะสุ่มดู ถ้าทุกจุดที่เราแหวกดูมีเนี่ยแปลว่าเวลาที่เราขุดจริงเนี่ย มันก็น่าจะได้ ผลผลิตที่ดีพอสมควรเนาะ นี่อันนี้ก็มีนะครับนี่ นี่เห็นแล้ว นี่นะ นี่ น่าจะขนาดหัวน่าจะพอโอเคอยู่นะ ถ้าเทียบกับมือเราเนาะ เทียบกับมือขนาดหัวน่าจะพอได้อยู่ อันนี้ผลผลิตก็ถ้าได้มาเราก็ไม่ได้ขายนะครับ ก็ แจกจ่าย พี่ๆน้องๆเพื่อนบ้านแบ่งๆกัน ส่วนหนึ่งเราก็จะเก็บไปทาน แล้วก็ ยอดของมันเนี่ย เราก็จะเก็บกลับมาปลูกอีกครั้งหนึ่ง ลองดูอีกสักจุดหนึ่งนะครับ ลองดูอีกตรงนี้บริเวณอีกด้านหนึ่ง ผมก็จำไม่ได้เหมือนเดิมครับว่าพันธุ์อะไร ถ้า ท่านใดที่รู้ คือ เกษตรกรมืออาชีพนะครับ เห็นใบเห็นต้น คือบอกได้เลยว่าพันธุ์อะไรเนี่ย คนที่ทำอยู่ประจำนะเขาจะรู้ครับ แต่ผมอย่างที่บอกครับมือสมัครเล่นเนาะ เราทำตามเศรษฐกิจพอเพียงนะลองทำดู นี่นะครับ เดี๋ยวผมแหวกใบออกก่อน เราทำเพราะอยากสนุกลองดูเห็นเขาทำแล้วมันมีหัว คือการลุ้นว่ามันจะมีหัวไม่มีหัวเนี่ยสำหรับมือสมัครเล่นนะมันก็ สนุกดีอะเนาะ อันนี้น่าจะมีแต่หัวน่าจะไม่ใหญ่ มีอยู่ครับ แต่ว่า หัวน่าจะไม่ใหญ่ ผมว่าน่าจะเป็นอยู่ตรงพื้นที่ด้วย ตรงนู้นนะมันเป็น ที่แดด มากหน่อย ตรงเนี้ยมีแสงแดดน้อยหน่อย น่าจะมีผลนะ เห็นเขาว่าแดดต้องดีพอสมควรการปลูกมัน ตรงนี้ก็เหมือนเดิมดินออกดินเหนียว อ๋อ ตรงนู้นเท่าที่แหวกดูเนี่ย ตรงนู้นน่าจะหัวใหญ่กว่าตรงนี้ ตรงนี้จะหัวเล็ก โอ้ แต่มีหลายหัวเหมือนกันนะเนี่ย นี่แหวกดู โอ้ หัวที่โตอาจจะมีนะครับเนี่ย โอ้ ยาวมานี่นะ โอ้ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ อ๋อ ได้อยู่ ได้อยู่ ต้องลองดูครับ งั้นแปลงนี้เราจะขุด หลังๆ ท้ายๆ เราจะขุดด้านนู้นก่อน คือกว่าจะขุดเสร็จเนี่ยคงต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตัวนี้มันอาจจะโตขึ้นอีกหน่อย โตใหญ่ขึ้นได้อีกสักนิด ถ้าแมลงไม่กินไปก่อนนะเนาะ อันนี้เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีอะไรมากมายนะ เพราะว่า เรา ปลูกแบบเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ได้ทำเป็นอาชีพเป็นรายได้อะเนาะ ทำแบบพอสนุกสนาน ตรงนี้ก็น่าจะ ตรงนี้เนี่ย เหมือนหนอนมันจะเจาะที่โคนต้นนี่ มันจะมีขุยๆอยู่ตรงนี้ อันนี้ต้นนี้จะได้กินหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวลองแหวกๆดูนะ ลองแหวกๆดู ปึ๊บ อันนี้ ว่าต้นนี้จะได้ หัวไหม ปึ๊บ นะ ปึ๊บ เจอรากนะ แต่ไม่เจอหัว ต้นนี้อาจจะไม่ได้ เพราะว่า มันมีแมลงกินที่ โคนต้นนะเหมือนมีหนอนเจาะ มันมีขุยๆอยู่ที่ โคนต้น แหวกๆมานี่ยังไม่เจอเอ๊ะ เห็นนี่เป็นลำต้นหรือรากไม่แน่ใจ ต้นนี้เราแหวกไม่เจอนะครับ อาจจะไม่ได้ไม่เป็นไร เท่าที่ลองสุ่มๆดูเมื่อกี้เราก็ได้หลายต้นแล้ว ถ้าขุดหมดนี่ น่าจะได้เยอะอยู่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่า ทั้งหมดเนี่ยที่ปลูกเนี่ยที่ไม่เยอะครับประมาณ 10 หรือ 20 ตารางวาไม่รู้นะ ว่าเราจะได้ปริมาณหัวมันกี่หัวกี่กิโลนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ